An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
The stronger the
An ally has been defeated. Slayer has been defeated. Ultimate.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
There is no contest in this realm.
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูรีวิวสกินของ Hayate skin นี้กันเนาะ ก็เป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์เวฟ มีเอฟเฟกต์เวฟ มีเอฟเฟกต์วาร์ปเนาะ แล้วก็มี skill ต่างๆเนาะ เราชอบตอนโจมตีปกติก็มีเสียงด้วยนะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูตัวเกมกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาในตัวเกมกันเนาะ มาดูท่าวาร์ปอันนี้ แม่เราโคตรชอบเลยนี่ท่า วาร์ปเท่มาก
It's been a long time,
โอเคครับเพื่อน
สู้
miss.
เดี๋ยวไปเลนบนแล้วกันเนาะ
กับศัตรูไปด้วยกัน
ไปดูกันว่าสำหรับเกมนี้เป็นไง ก็สำหรับ skin นี้เราอะชอบ skin นี้ละส่วนตัว จริงก็ชอบเล่นไฮยาเตะด้วยแหละ
The stronger the vanguard.
ก็โอเคอยู่กับ skin นี้เนาะ แต่ว่าครั้งนี้ที่เล่นอะมันน่ากลัวจังเลย เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามมันค่อนข้างออกเป็นตัวที่มันขัดจังหวะค่อนข้างเก่งอะ <laughs> ตัวเราจะพิวพอไหมนะโอเค เดี๋ยวมาดูกันในเกมไม่รู้เป็นไงบ้าง เนี่ย พิว อันนี้ก็พิว จริง ulti ก็คือกระเด้งไปไกลเลยนะ ถ้าโดน ulti ของเอเลนดอร์ไปเนี่ย โอเค เยี่ยม โอเค เขาทำจังหวะได้อยู่เนาะ โอเค โอ้ยมากังก้าโหดมาก first blood แล้วอะเร็วจัง เดี๋ยวดิ อย่าเพิ่งดี โอเค โอเค เรียบร้อย เพิ่มความเร็ว ก็พยายามไม่รู้เราเราเล่นแบบว่าพยายามเน้นความเร็วในการโจมตีให้ตัวนี้เนาะ ก็ไม่รู้จะช่วยหรือเปล่านะ นี่เนี่ยนี่นี่นี่โอ้ยไม่โดนน่ะ เสียดายจุง โอเคตีป้อมดีกว่ามักมัก เฮ้ยเห็นนะเห็นนะ โอ้ยไม่ไม่ไม่โดนหมากกระโดดทับไม่เอากลัวกลัวกลัว จริง skin skin ของอารามอันนี้ก็สวยนะเราว่าน่ารักดีเราชอบเอฟเฟกต์ที่เป็นกระต่ายโอ้ยเราไม่ชอบเลยวีล่า มันโดนขัดง่ายอะ skill อะถ้าโดนวีล่าปล่อยหัวใจก็คือแย่นะ แย่ไม่ไหวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าแกล้งเราอย่าแกล้งเพื่อนเรา โอเคได้ kill แล้ว เอเอเลนดอร์มานี่เออเยี่ยม double kill อ่ะหนี <laughs> เฮ้ยเร็วอยู่นะแป๊บเดียวได้ double kill แล้ว โอเคโอ้ยคิดว่าจะได้ kill อุตส่าห์เข้าไปคิดว่าจะได้แบบ triple kill เสียดายจังไม่เป็นไร โอเค อุ้ยวีล่าเนี่ยไม่ชอบวีล่าเลย ขาดจังหวะเก่งแล้ว skill burst ชุดเดียวตายหมดอะ โหดมาก นี่เนี่ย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 โอเค ออกนี่เนาะ โอ้โหโอ้โหโดนลุมอะ ช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย ช่วยอะไรเอ่ยช่วยอะไร <laughs> เฮ้ยได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดเดียว เยี่ยมโอเคไม่รอด <laughs> เอือ double kill เออก็ตายหิว <laughs> เฮ้ยโทษทีเจ้าดีหิวไปหน่อย <laughs> เอ้ย เอ้ยขอโทษขอโทษเฮ้ยแล้วกดกับทุกคนอีกแย่แล้ว <laughs> เฮ้ยหิวเกิน เอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆ โอ้โหเปิดเกมเอาสี่ศพเลยฮะนี่ประมาณสองสามนาทีแล้วเนี่ยโอ้โหเร็วมากไม่เคยคิดว่าจะเล่นเร็วขนาดนี้ เฮ้ยเกมโอ้แต่ว่ายังไม่ได้ป้อมเลยนะ <laughs> รอสักห้านาทีน่าจะได้ป้อมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยขยันบวกจังเลย เยี่ยมโอเค วีล่า เราจะไม่รอดตรงวีล่านี่แหละโอ้ยเอเลนดอร์ เนี่ยว่าแล้ว เนี่ยว่าแล้วต้องมาโอ้โหโอ้มากังก้ามากังก้านายคือความหวังของทีม มากังก้าเออ โหดอะโหดเฮ้ย เยี่ยมมากังก้า triple kill โหดโคตร โอ้ย คิดเลยอะเมื่อกี้เสียดายจัง <laughs> เมื่อกี้เกือบได้เอเลนดอร์เพิ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วว่า เสียดายเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
รวมตัวเตรียมบวก
ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเขาเตรียมบวกออกล้างแล้ว เยี่ยมแต่ตอนอารามใช้ skill ultimate เราล้างไม่ได้ปะรู้สึก <laughs> เฮ้ย ทำไมมากังก้าโหดจัง เกมนี้มากังก้ามาโหดนะเนี่ย เออ ยกให้มากังก้าเลยเกมนี้ เอ็ม วี พี จริงๆออกมา มามีมากังก้าก็ดีนะในทีมก็ค่อนข้างออกตัดเลือดได้เยอะนะ
Is reserved for the strong.
เออ วีล่า โดนโอเมนหน่อยเป็นไงล่ะ ทึบ ทึบ นี่ นี่แน่ นี่แน่โอ้ย เราชอบตอนโจมตียังเสียงมันเพอมากเลยอ่ะ เออ ชอบ skin Hayate skin นี้มากเลย เสียงมันโจมตีเพอ เอฟเฟกต์ warp ก็โอเคอยู่นะ เผื่อใครสนใจ <laughs> ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะมาอีกทีเมื่อไหร่นะ มากังก้าเข้าไปห้าศพแล้ว เราก็เข้าไปห้า โอ้โอ้ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ โอ้โห น่ากลัวมาก ไม่ไหว ไม่ไหว ต้องเล่นแบบรักษาระยะสุดๆไปเลย โอเค อันนี้นะ
ถอย
เฮ้ยจะโดนวีล่าอีกไหมเนี่ย
ป้องกัน ไอริ
ไม่ชอบเลย รู้สึกว่าโดนวีล่าตลอด <laughs> โดนวีล่าขัดตลอด เฮ้ย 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 นี่แน่ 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 โอ้ย มากังก้า โหดเกิน ไม่มีใช่ไหม เอาเขาไปไหนกันแล้ววะ หายนะ หาย ส่งสัญญาณบอกเพื่อนก่อน เออ ไม่มีนะ ในภูมิก็ไม่มี ลงไปเลนล่างกันหมดแล้วมั้ง แต่ไม่เห็นเนื้อปรากฏในแผนที่เลยไปไหน อ่ะ นั่นไง ไปกลาง โอเคฮะ เดี๋ยวเรา อุ้ย อุ้ย เอเลนดอร์ เอเลนดอร์ นี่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  เข้ามาดี เอเลนดอร์ เข้ามาดี <laughs> คอมคิว เออ นี่เนี่ย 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 โอเค เฮ้ย ป้อมศัตรูถูกทำลายแล้ว ห้านาทีสี่สิบเก้า เยี่ยม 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 เดี๋ยวเราตีป้อมบนแตกเลย เดี๋ยวเราคีปเข้ากัน แม่เราชอบจังเลยตอนโจมตีปกติสวยมาก โอเค โอ้ย ว่าจะเก็บเรือซะหน่อย เก็บไม่ทัน
H P is low. Back to base.
โหดจัง เออ ตอนนี้โหดจริง เฮ้ย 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 ฮึบ นี่แน่ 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 เรียบร้อย เม็ดเขียวนะ โหย โหด ตัวไหนเม็ดเขียว โอเมนเหรอ ไม่ เราจำว่าบัตมั้ง น่าจะเม็ดเขียว ถ้าจำไม่ผิด โหดเกิน โหดมาก โหดมากตานี้ ไม่ใช่แค่โหดแค่นั้นนะ เรารู้สึกว่าดันป้อมไวอยู่นะเนี่ย ตาเนี้ย เดี๋ยวเราคิดไปเองแต่เรารู้สึกมันไวจริง ใช้ได้เลยนะ ไวขนาดเนี้ย เยี่ยม โอ้ย เนี่ย โดนวีล่านะ เบื่อมาก โอ้ย แพ้ทางวีล่า แพ้หัวใจจากวีล่าเหลือเกิน ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แพ้เหลือเกิน นี่เราตายด้วยวีล่าบ่อยมากเลย ออกแบบไอ้นี่ไหม ต้านทานเวท นี่ โอเมน โอเมน จัดการแก้แค้น แก้แค้น เยี่ยม double kill โหดมาก เกมนี้ เฮ้ย สุดยอด ไปไปไปวิ่ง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  อันนี้เป็นเอฟเฟกต์วิ่งใหม่เนาะ ได้มาจาก Valor Pass ถ้าใครสนใจนะครับ
ช่วยดู โอเมน
ขายของ เหมือนขายของเหมือนเป็นแบบพนักงานในเกมเลยแต่ไม่ใช่นะ ออกเงินเองล้วนๆ ไม่มีสปอน เอ้ย มีสปอนเซอร์เจ้าเดียว โอ้ย ตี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 
ถอย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค ว้า เนี่ย เฮ้ย แต่เรารู้สึกว่าเกมมันไวมากเลย อยากรีบจบเลยอะ ช่วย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  โอเค เยี่ยม สุดยอด เฮ้ย โหดนะ โหดอยู่นะ สุดยอด เฮ้ย เราอยากตีป้อมบนให้แตกเลยอะ แตกไหม โอ้ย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  นี่เนี่ย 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 เฮ้ย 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 อ้า เฮ้ยเพิ่ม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 เยี่ยม เร็วอยู่ เร็วอยู่
กลับไปกันบ้าน
โอ้ย หนีไปได้ นี่เอง โอ้โห โอ้โห นี่เนี่ย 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 โอ้โห เนี่ย วีล่าชอบแจกหัวใจ เฮ้ย เรารู้สึกว่าป้อมอีกนิดเดียวเองอะ จะได้ไหม ได้ปะ คิดว่าได้ปะ เฮ้ย เราว่าไม่ทัน กะพลาด เอื้อ โดนป้อมสังหาร ดูด้วยความโลภ <laughs> อยากได้สามทางไวๆไง อุตส่าห์รีบ นี่นิดเดียวเอง
โจมตี
ทีมของข้าเข้าไปเลย
วีรา
โอ้ยนิดเดียวเอง อีกห้าร้อยกว่าเอง โอ้ย เราจะจบภายในสิบนาทีเหรอเนี่ย สิบนาทีนิดๆน่าจะจบได้นะ ดูจากสภาพเกมแล้ว โอ้ย บัตรก็โหดเกิน โหดจริง โหดจัง ไม่ถึงสิบนาทีป้อมเกลี้ยง เฮ้ย เดี๋ยวดิเหลืออีกตั้งป้อมนึง อีกนิดเดียว ถึงสิบนาทีเปล่า สุดอ่ะ เฮ้ย เม็ดเขียวเก่งจริง จบเลยได้ปะ จบเลยได้ปะ ควอเตอร์คิว โอ้โห
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ป้อมแตกหมดแล้ว ปล่อย super creep หุย
creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง รวมตัวเตรียม
เราจะจบภายในสิบนาทีเหรอ เฮ้ย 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 อย่าเลย อย่าทรมานเขาอย่างนั้นเลย รีบจบเถอะ ไม่เอา
กำลังไป
สงสารเขา อยากทำประวัติศาสตร์คลิปใหม่ จบภายในสิบนาที เฮ้ย เดียวเอง โอเค เฮ้ย เฮ้ย เก้า เก้านาทีห้าสิบหกวิ จบภายในไม่ถึงสิบนาที สุดยอด โอ้เพิ่งจะเคยเล่นเกมเร็วขนาดนี้ สุดยอดอะ จริงๆนะเนี่ย ใครได้ เอ็ม วี พี เราว่าบัส
Training is almost complete.
เห็นปะ บัสจริงด้วย โอเค เอาไปคนละหนึ่งไลค์นะครับ โอ้ยสุดยอดเกมนี้สนุกนะเนี่ยนานๆจะเจอเกมแบบนี้ <laughs> อันนี้ก็โอ้ว่าแล้วเชียวบัตต้องได้ รู้สึกว่าเจอบัตคิวบ่อยมาก สิบสาม คิวเลยเนาะ เราคิวไปหกตายสี่ assist ห้าเนาะ ตายเท่าบัตเลยอะ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่ item ในเกมก่อนแล้วกันเนาะ item ในเกมมันก็ออกตามนี้เนาะ ก็ซึ่งก็ออกตามที่เขาแนะนำอ่ะ ก็มีแปลกๆ ก็มีต้านทานเวทเนาะ เอามากันวีล่า <laughs> แต่ไม่ต้องกันแล้วจบแล้ว โอเคครับ ก็สำหรับเกมนี้เนาะ รายละเอียดก็สร้างความเสียหายไปได้ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ โห บาสสร้างได้มากกว่าอีก รับความเสียหายได้น้อยเนาะ คือตัวบางด้วย ก็ไม่ค่อยอยากเอาเข้า fight แต่ก็ตายเพราะวีล่าตลอดเลย เอ้ย ถ้าไม่มีวีล่านะ เราจะเฉิดฉาย <laughs> แล้วก็เข้า team fight สิบเอ็ด ครั้งนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ อ้อก็ขอฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าเขาถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย